ขอนแก่นน่าเห็นใจค่ะ เด็กวัยแค่ 16 ปีขยันมาก ว่างจากเรียนออนไลน์นะคะ ก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์ส่งอาหารให้กับลูกค้า ปรากฏว่ามีลูกค้าออเดอร์ข้ามจังหวัด เธอไปหลงในดงอ้อยค่ะ กลัวสิ ก็เลยไลฟ์นะคะ หาเพื่อนคุยสุดท้ายจะเจอลูกค้าหรือเปล่า ไปดูไลฟ์ตอนที่เธอหลงกันก่อนค่ะ
ยินดีส่งทุกที่ ที่คุณลูกค้าต้องการเลยนะคะ แต่ บ้านคุณลูกค้าอยู่ตรงไหนล่ะคะ ไม่มีใครเลยค่ะ ดูสิ
ดูสิน่าเห็นใจไหมคุณผู้ชมเนี่ยเธอ
ยินดีส่งทุกที่ ที่คุณลูกค้าต้องการเลยนะคะแต่
ก็กลัวนะเอาจริงๆมันอยู่คนเดียวอ่ะว้าเหวมากเลย แต่ก็ไลฟ์อย่างอารมณ์ดีหลังจากที่ GPS เนี่ยพาหลงมาที่ทุ่งนาและป่าอ้อย
สวัสดีค่ะเมืองพลฟู้ดเดลิเวอรี่ค่ะ
อันนี้คลิปเขาแชร์กันวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ชาวเน็ตก็เห็นใจไรเดอร์สาวคนนี้ว่าเอ๊ะทำไมส่งไกลจังเลย
ยินดีส่งทุกที่ ที่คุณลูกค้าต้องการเลยนะคะ แต่
GPS ทำผิดอีกแล้วเหรอ หรือลูกค้าปักหมุดให้เธอผิดหรือเปล่า คือตอนสั่งอาจจะทำงานอยู่ที่ไร่ก็ปักหมุดตรงนั้น
อา
เออ
แต่ว่าลูกค้าเอาพอทำนาทำไร่เสร็จกลับบ้านไปหรือเปล่า
อ๋อเออ ครับ
ครับ
ผู้หญิงก็เลยต้องมาส่งที่นาแบบนี้ ทีมข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามเธอเลยนะคะ ชื่อว่านางสาวกนกวรรณจิตไทยสงฆ์หรือว่าน้องปังปอน อายุ 16 ปีค่ะ เรียนอยู่ชั้น ปวช ปี 3 วิทยาลัยแห่งหนึ่งในอำเภอพลนะคะ ตอนนี้ก็เรียนออนไลน์แบบวันเว้นวันก็เลยมีวันว่าง หารายได้เสริมช่วยแม่ที่ขายอาหารตามสั่งค่ะ รายได้ก็ตกวันละ 300ถึง1,000 บาท โดยคลิปไลฟ์เนี่ยที่ตนยืนงงในดงอ้อยเนี่ยน้องปังปอนบอกว่ามีลูกค้าจากอำเภอชนบทค่ะ ระบุว่าให้ไปส่งที่บ้านหัวนากลางที่อำเภอชนบท
ครับ
สั่งซื้อเป็นไก่ทอดเจ้าดังเลย ตนก็ส่งให้ตาม GPS ที่ลูกค้าปักหมุดมาให้
อืม
แต่ขับยังไงยังไงคุณผู้ชมมันก็เจอแต่ทุ่งนาป่าอ้อย
ไกลด้วยนะครับ
อืม
เธอบอกว่าที่ไลฟ์ตอนนั้นน่ะมันกลัวจริง ๆ นะ หาคนแบบคุยเป็นเพื่อน สุดท้ายส่งถึงมือไหมรู้เปล่า
ถึงไหมครับ
ถึงค่ะ
อ๋อโอเค
อ้าวเหรอ
ลูกค้าน่าจะหิวค่ะ ก็เลยโทรตาม
อ๋อ
<laughs> ติดต่อมาแล้วก็ให้เอาส่งถึงมือลูกค้าเรียบร้อยดี แต่ไม่ได้แจ้งมานะว่าสุดท้ายไปส่งที่ไหน
ครับ
โอ้แต่ว่าส่งไกลข้ามอำเภอแบบนี้เลยเนาะ
เออนี่
ภารกิจสำเร็จค่ะ
ยังดีที่ฟ้ามันสว่างนะถ้าฟ้ามืดนี่น่ากลัวกว่านี้นะ
โอ้ ค่ะ
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ